ว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัด ว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัด ว่าเราหายใจออกสั้น เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่น หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่น หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า
นี่เด้ยังมีเปียก
เราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจออก ภิกขุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธิ อันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อความรอบรู้ทางไกล เจริญอานาปานสติ เป็นเหตุให้สติปัฏฐานสี่ โพชฌงค์เจ็ด วิชชาและวิมุตติบริบูรณ์ อีกสูตรหนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย เราเป็นผู้ตั้งมั่นแล้วในข้อปฏิบัตินี้ ภิกขุทั้งหลาย เราเป็นผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วในข้อปฏิบัตินี้ ภิกขุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลายจงปรารภความเพียรให้ยิ่งกว่าประมาณ เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง เราจักรอคอยพวกเธอทั้งหลาย อยู่ณที่นครสาวัตถีนี้แล จนกว่าจะถึงวันสุดท้ายแห่งฤดูฝนครบสี่เดือน เป็นฤดูที่บานแห่งดอกโกมุท พวกภิกขุเป็นพวกชาวชนบทได้ทราบข่าวนี้ ก็พากันหลั่งไหลไปสู่นครสาวัตถี เพื่อเฝ้าเยี่ยมพระผู้มีพระภาคเจ้า ฝ่ายพระเถระผู้มีชื่อเสียง คนรู้จักมาก ซึ่งมีท่านพระสารีบุตร พระมหาโมคคัลลานะ พระมหากัสสปะ พระมหากัจจายนะ พระมหาโกฏฐิตะ พระมหากัปปินะ พระมหาจุนทะ พระเรวตะ พระอานนท์ และพระเถระรูปอื่นอีกหลายท่าน แบ่งกันเป็นพวกพวก พากันสั่งสอน พร่ำชี้แจงพวกภิกขุใหม่ๆอย่างเต็มที่ พวกละสิบรูปบ้าง ยี่สิบรูปบ้าง สามสิบรูปบ้าง สี่สิบรูปบ้าง ส่วนภิกขุใหม่ๆเหล่านั้น เมื่อได้รับคำสั่งสอน ได้รับคำพร่ำชี้แจงของพระเถระผู้มีชื่อเสียงทั้งหลายอยู่
ลืมลืมใส่กระเป๋าของ เป๋าใส่อยู่หน้ารถจะมา
ก็ย่อมรู้คุณวิเศษอันกว้างขวางอย่างอื่นๆ
ตั้งเนาะ
ยิ่งกว่าแต่ก่อน
ลืมเนาะ
จนกระทั่งถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ตรัสกับภิกขุทั้งหลายสืบไปว่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุบริษัทนี้ไม่เหลวไหลเลย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุบริษัทนี้ไม่เหลวแหลกเลย ภิกขุบริษัทนี้ตั้งอยู่แล้วในธรรมที่เป็นสาระล้วน ภิกขุทั้งหลาย บริษัทเช่นใดมีรูปลักษณะที่น่าบูชา น่าต้อนรับ น่ารับทักษิณา น่าไหว้
ว่ามันไปไม่เห็น
เป็นเนื้อนาบุญชั้นดีเยี่ยมของโลก
มันไปเห็นมันไปมันไป
หมู่ภิกขุนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกขุบริษัทนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น
ไป
ภิกขุทั้งหลาย บริษัทเช่นใดมีรูปลักษณะที่ทานอันบุคคลให้น้อย แต่กลับมีผลมาก ทานที่ให้มาก ก็มีผลมากทวียิ่งขึ้น หมู่ภิกขุนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกขุบริษัทนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกขุทั้งหลาย บริษัทเช่นใดมีรูปลักษณะ ยากที่ชาวโลกจะได้เห็น หมู่ภิกขุนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกขุบริษัทนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกขุทั้งหลาย บริษัทเช่นใดมีรูปลักษณะ ที่ควรจะไปดูไปเห็น แม้จะต้องเดินสิ้นหนทางนับด้วยโยชน์โยชน์ ถึงกับต้องเอาห่อเสบียงไปด้วยก็ตาม หมู่ภิกขุนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกขุบริษัทนี้
ที่เป็น
ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น
แต่ว่าสิเปิดดูยูทูบอยู่แถวๆ
ภิกขุทั้งหลาย ในหมู่ภิกขุนี้มีพวกภิกขุ ซึ่งเป็นอรหันต์ ผู้สิ้นอาสวะแล้ว ผู้อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มีกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว มีภาระปลงลงได้แล้ว